สวัสดีครับ Bird Story นะครับ วันนี้เราอยู่ที่จันทบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายคลิปของ Sun Forest นะครับ เรื่อง OEM น้ำผึ้ง แล้วก็เราก็อาศัยโอกาสมาเที่ยวด้วย ที่แรกที่เราจะไปนะครับ เป็นจันทบุรีฝั่งซ้าย เป็นฝั่งภูเขานะครับ ที่แรกคือเขาบรรจบครับ ไปกันเลย โอ้โห นี่ครับ อีกประมาณ27 นาทีครับ จะถึงวัด โอ้โห ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ไม่ก็ต้องมีคนหนึ่งครับ เป็นคนบาปครับ หรือบาปทั้งหมดเลย <laughs> โอ้โห
ให้ตากล้องไปปักตะไคร้
<laughs> เนี่ยแหละตะกล้องปักไปแล้ว <laughs> โอ้โห ดูครับมองจะไม่เห็นทางอยู่แล้ว โอ้โห พระเจ้าช่วย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะมีโอกาสที่ฝนจะหยุดไหมวันนี้ แต่ไงเดี๋ยวเราต้องอาจจะเข้าที่พักกันก่อนนะครับ ไปเช็คอินก่อนแล้วดูฟ้าฝนอีกทีหนึ่งหน้างาน ครับ
เออดี
ครับ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว ตอนนี้ยกเลิกเขาบรรจบไปก่อน เพราะว่าฝนตกหนักมากครับ เข้าไม่ได้เลย มองทางไม่ค่อยเห็นเลยครับ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว ตอนนี้ทั้งรีสอร์ทเลยครับ มีหลังเราหลังเดียวคืนนี้ แล้วดูปริมาณน้ำครับ ฝนตกหนักมาก น้ำเป็นโอวัลตินเลยครับ แล้วนี่คือชิงช้าที่เรา จะมานั่ง <laughs> จะนั่งชิวๆ โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ตากล้องสองคนเดี๋ยวไปนั่งคนละอันกันนะ <laughs> เราดูแผนปริมาณน้ำ โอ้โห ประเด็นคือตอนนี้เราคิดว่าตลาดอยู่ใกล้ ตลาดนั้นอยู่ไกล แล้วกะว่าจะมาที่พักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปตลาด โอ้โหไม่มา เดี๋ยวต้องรีบออกไปตลาดก่อน ซื้อของมาทำเมนูลงใน vlog อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรา รีบไปที่ตลาดก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาที่พักอีกทีหนึ่ง แล้วก็เริ่มทำอาหารกันเลยครับ ไปครับ
แต่ถนนก็ได้ถนนสวยอยู่
ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปซื้อหมูกันครับ เดี๋ยวเราทำ2เมนูได้ทำเมนูเดียว แล้วก็ซื้อพวกเครื่องปรุงด้วย น้ำมันอะไรอีก ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่อง ลืมเอาเตามา เอามาแต่แก๊สกระป๋องแก๊ส อาจจะต้องใช้วิธีหม้อวางบนตะแกรงปิ้งย่าง ให้ความร้อนแทน เดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์กันในตลาด เดี๋ยวลองไปดูก่อน ตลาดชื่อตลาดอะไรไม่รู้ ตรงนี้มันรอยต่อจันทบุรีกับ ตราดแล้วก็สระแก้ว แล้วติดเขมรด้วยประเด็น เพิ่งรู้ว่าจันทบุรีติด ประเทศกัมพูชา โหทึ่งมากเลยครับ แล้วก็ฝั่งเขา เหมือนเมืองเหนือเลยนะเหมือนน่านเหมือนอะไรอย่างนี้เลยครับ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับ จันทบุรีสวยมาก เดี๋ยวซื้อเครื่องปรุงอะไรอีกด้วย
ซื้อทะเบียนรถไม่มีว่ะ ของไหน
ครับ เดี๋ยวจริงมันต้องมีพวกผักกาดดองด้วยไหมเป็นสามชั้นผักกาดดอง สามชั้นผักกาดดองน้ำผึ้ง เมนูมันจะงงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเดินตลาดกันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นต้นหอมผักชีนี่หมูสามชั้น แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอยน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมัน วันนี้เรามีหลายเมนูด้วยมีขนมปัง แล้วก็ทำแซนด์วิช มีไส้กรอกมีแฮม นี่ของดอง นี่ผักดอง แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บมีกระเทียม น่าจะครบแล้ว ดูจากที่เราถือกันไม่ครบก็ไม่เป็นไรแค่ไหนแค่นั้น ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่รีสอร์ทครับ ครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อน จริงๆข้าวตอนนี้นี่ครับหมูชะมวงครับหมูต้มใบชะมวง แล้วก็มีต้มยำ มีน้ำพริกกะปิชุดไข่ แล้วก็ไก่ทอดกะหล่ำน้ำปลา แล้วก็มีแตงโมด้วยครับ จริงๆถ้าเรามาถึงก่อน 6:30นะครับ ก็คือพวกนี้สั่งเติมได้เรื่อยๆครับ ที่พักที่นี่นะครับ ชื่อ บ้าน ริมน้ำโฮมสเตย์นะครับ ที่จันทบุรี ตรงนี้เติมได้เรื่อยๆ แล้วก็ที่นี่นะครับ ราคาที่พักคนละ800รวมอาหาร2มื้อนะครับ มี มื้อเย็นนะครับ เป็นบุฟเฟ่เลย ก็คือสั่งได้เรื่อยๆ แต่ถ้ากินไม่หมดเขาปรับ ก็แล้วก็ตอนเช้าก็จะเป็นชุดข้าวต้ม เดี๋ยวไปดูตอนเช้า แล้วเดี๋ยวเรารับประทานอาหารก่อน เพราะว่าใกล้จะมืดแล้ว แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปทอดไก่ อีกทีนึงหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนั้นเดี๋ยวเราขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาครับ เที่ยงคืน 46 พรุ่งนี้เช้าต้องตื่น 6 โมงครับ เดินทางจากที่พักเรา ไป ที่สวนลำไยประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตื่น 6 โมง ตื่น 7 โมง ออก 7 โมง ตื่น 6 โมง ออก 7 โมง งงไปหมดแล้วตอนนี้
ไปหมดแล้ว
เบลอร์หมดแล้ว แล้วก็เนี่ยยังนั่งทำผมอยู่
เอ๊ะทำผมตื่นกี่โมงนะ
<laughs> <laughs> แล้วยังไม่รู้ว่าเราจะตื่นจริงๆกันกี่โมง เวลาที่ตั้งใจไว้คือ6 โมงเช้า แล้วก็ต้องมีกินอาหารด้วย ยังไม่รู้ว่าเราจะกินอาหารที่นี่ไปเลย ครึ่งสัก15 นาที แล้วก็รีบออกไปเพราะเดินทางชั่วโมงหนึ่งนัด ที่ หลังผึ้งวางไว้ประมาณ8 โมงเนาะตื่น7 โมงออก8 โมงได้อยู่ น่าจะเบียดเบียดถ้าเราไม่ตื่นตามเวลาก็ต้องล่มไปหมดเลยครับเนี่ย ไปครับงั้นเดี๋ยวเรารีบตัวแต่งขอตัวไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ แต่ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ตื่น6 โมงครับ ตอนนี้6 โมง 40กว่าแล้ว เดี๋ยวเรารีบอาบน้ำกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็กินอาหารเช้าของที่พักนะครับ แล้วก็ ออกเดินทางเลย ไปที่ใหม่เรา นัดเขาไว้8 โมง นี่ตอนนี้ มีคนไปอาบน้ำแล้วไปครับ นอนไป5 ชั่วโมง ครับ ตอนต้องรีบแล้ว เวลาเราออกที่นี่คือ7 โมงครึ่งจะไปถึงนู่นประมาณ8 โมงครึ่งครับ มีเวลากินข้าวประมาณ6 นาที อาหารเช้าครับ จะเป็นข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มแล้วก็จะมีขนมปัง ข้าวต้มหมู แล้วมีเครื่องปรุงมาให้ เดี๋ยวเรารีบกินข้าวกันก่อน แล้วรีบเดินทางครับ เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด นี่มีขนมปังด้วยนะ มีขนมปัง มีแยมให้ด้วยแยมเป็นกระปุกเลย แล้วก็มีไมโลกาแฟ โอวัลติน แล้วไม่มีที่ปิ้งอ่ะ กินดิบๆใช่ไหม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวนลำไยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังลงแล้ว ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า อีกประมาณสัก 53 กิโลถึงนะครับ แต่ดูฟ้ามืดเลยครับ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันครับ หน้างานว่าเป็นไง ครับ ตอนนี้ประมาณ8:10แล้วครับ แต่จริงๆเราอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เราจะถึงที่นั่นประมาณ8:40เกือบ9 โมงครับ แต่นะครับไว้8:30นะ แต่ตอนนี้รู้สึกฝนมันตกอยู่ถึงไปถึงก็น่าจะยังถ่ายไม่ได้ ก็เลย แวะกินกาแฟก่อนครับ ไม่ว่าเราจะรีบแค่ไหน กาแฟต้องมาก่อน เดี๋ยวรอกาแฟครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อกัน ได้แล้วครับกาแฟของเรา วิธีที่ถูกต้องในการรับกาแฟนะครับสำหรับคนที่สั่งกาแฟ เราต้องแกะหลอดทิ้งก่อน แล้วก็หยิบหลอดมาครับ ปั๊บทิ้งใบเสร็จไปด้วยนะแล้วก็ทีเดียวไปเลยครับส่วนใหญ่คนจะมาหยิบแก้วก่อนแล้วมาวางแก้วหยิบหลอดปุ๊บ ถูกต้องครับ
เราต้องทิ้งแก้วไหมพี่
ไม่ต้องทิ้งครับเอาไปกินก่อนให้หมดก่อนโอเคครับไปกันต่อเลยครับ
แก้วไม่
นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองชิม นะครับโอ้โหสดสด
น้ำผึ้งไหลย้อย หน้าหวานดีเนอะ
หวานเจี๊ยบ เลยกินไม่ได้นะครับ
น้ำผึ้งหยดจ้ะ
ตัวอ่อนนี้เป็นตัวอ่อนตัวผู้ครับ เป็นผึ้งตัวผู้
นี่น้ำผึ้งก็พอได้อยู่เนาะ นี่ฝั่งนี้เห็น
นอนอ่อน
เงาเห็นไหมอยู่ในช่องเห็นไหม
ถือว่าน้อยเลย
ไม่งั้นมันจะปิดแคปไปหมดเลย
ถ้าหน้านี้คือ จะเต็มแผ่นเลยนะฮะ เราจะไม่ค่อยลูกมันจะไม่ค่อยมีถ้าช่วงน้ำหวานจริงๆ
อ๋อก็คือจะเป็นน้ำผึ้งหมดเลย
เป็นน้ำผึ้งหมดเลย
ช่วงนี้เหมือนพวกขยายรัง
ใช่ครับต้องขยาย ผึ้งงานผึ้งอะไรเราไปด้วย ที่เมืองจันทร์มันเป็นอย่างนี้เลย
เยี่ยหน้าบ้านมาแล้ว หน้าบ้านมาแล้วเว้ย
ที่จันจะแรงกว่าเนาะ
ครับ
ใส่ยากันเยอะ เนี่ยครับผึ้งตายเกลือนเลยครับ นี่ครับดูตัวอ่อนครับเนี่ยครับ ใสๆ โอ้โหนี่อร่อยเลยนะมีประโยชน์นะ
ไหนลองหยิบกินเลยครับ
นี่ใกล้จะเป็นตัวแล้วเนาะ
ครับผม
กี่วันนะครับถ้าจาก
ถ้าเป็นผึ้งนี้มันก็ประมาณ40ถึงจะออกตั้งแต่เริ่มไข่นะนับตั้งแต่เริ่มไข่
ประมาณ ครับ
ไปจนถึงปิดดักแด้แล้วก็ออก40 วัน
ไอเราเอาไอตัวอ่อนที่มาทำเป็นนางพญานี้ใช้อายุกี่วันนะครับอ๋อ
ยิ่งเล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับ
ยิ่งดีใช่ไหม แต่เขี่ยมามันจะตาย <laughs> เคยไปเรียนเขี่ยเพาะอยู่
ก็ ก็ต้องตักเป็นหนอนแล้วนี่ก็เดี๋ยวก็ปิดรู ปิดรูก็เป็นอย่างนี้แล้วก็รอครบอายุ
ขออีกนะครับพี่ได้แล้วกำลังเกิดนี่
ถึงจะออก อืม
กำลังออกสู่โลกภายนอก
<laughs>
สวยสวย
เกิดมาแถวเมืองจันทน์นี่อยู่ได้ไม่นานโดนยาตายจ้อย
<laughs> สู้ยาไม่ไหว
<laughs> สู้ยาไม่ไหว
ออกมาบินได้เลยป่ะดูดิ
ยังไม่ได้ไม่มีปีก
ยัง
นี่ไงมีมันออกมาบิน
เป็นอนุบาล
แต่มันจะเดินเดินไปเดินมาก่อน
เอาแต่ออกมาตัวใหญ่เลยนะ
ออกมาตัวใหญ่เลยอนุบาลมีหน้าที่ไป เลี้ยงน้อง อนุบาลนี่ต้องรออีก10 กว่าวันนะไม่แน่ใจถึงจะเรียนรู้ถึงจะออกหาอาหารได้
ถึงจะไปบินออกไปหา นี่ครับตอนนี้กำลังปาดเนี่ยครับเปิดแคปนะครับ เพื่อให้น้ำผึ้งออกได้ดี
แล้วลังเนี่ยมาให้
แล้วตัวตรงนี้รวมมานี่ตรงนี้คือขี้ผึ้งนะครับ
ลังหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็เอาไปทำเป็นเทียนเนี่ยครับอยู่ข้างในเห็นไหม เอาไปทำเป็นเทียนเขาเรียกเทียนขี้ผึ้งเนี่ยครับ
นางพญามันเห็นแล้วเนาะ
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ
<laughs>
ตัวจะดำแล้ว
อ๋อดูจากสีเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้านางพญาใหม่นี่จะตัวแดงสีเหลืองทองสวย
อ๋อถ้ายิ่งมีอายุเยอะนางพญาสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ก็จะเข้มขึ้นเก่า
นี่ครับอันนี้นางพญานะครับเห็นไหม ตัวจะยาวกว่าเพื่อนนะ ตูดหนักๆครับตูดไว้หย่อนไข่นี่ครับเรายังมีขาย ผึ้งงานนะครับให้คนจีนด้วยครับคนจีนจะเอาไป ต่อยครับรักษา สมดุลร่างกายครับสร้างสารพิษแอนตี้บอดีออกมาร่างกายออกมา ก็เป็นธุรกิจใหม่ครับใครสนใจก็ ไปลองดู <laughs> ผึ้ง
ลองให้มันต่อยดู
ให้ผึ้งต่อย
พี่ลองไหมครับ
ไม่ลองบ่อยแล้วเบื่อแล้ว
ดีขึ้นยังไงบ้างครับพี่
<laughs> โอ้บวมครับ <laughs> นี่ต้องนี่ครับดูครับกระบวนการเนี่ยครับ ปั่นเดี๋ยวนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
อ๋อนั่นหมายถึงเอาตัวอ่อนไป
เราเอาตัวอ่อนไปย่าง
เดี๋ยวจะเอาตัวอ่อนให้เดี๋ยวไปดู
นี่ครับ
รังที่มัน
เดี๋ยวถ่ายเป็นเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปย่างกินกันครับแต่ไม่ย่างที่นี่นะอันตราย <laughs> เดี๋ยวพวกมันมาล้างแค้น <laughs> ดูตัวอ่อนโอ้ โอ้ผมครับ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
พี่เบิร์ดหยิบขึ้นมาสักอันไหมครับเพราะเมื่อกี้มันอยู่ในถุงมันโฟกัสถุง
ที่มาจากจังหวัดไหนครับ
เห็นไหม
ศรีสะเกษครับผมโอ้ไกลอยู่ครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ขอซูมใกล้ๆแบบ
ครับ เราขึ้นมานี่ก็ประมาณ
โอ้ยผึ้งหยดเยิ้มติ้ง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 ตัวอ่อนเต็มแล้ว
100 โล โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไป ย่างกินกัน แถวแถวที่พักนะแถวนี้ไม่ได้ครับ <laughs>
ตัวที่มันเยอะๆเดี๋ยวเอาตัว
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ฮะพอแล้ว <laughs> ไม่พอกันกินนะคนละคำเองอะนะ
พอแล้วครับ โอ้โห
เดี๋ยวดูรังนี้หน่อยที่มันเยอะๆ เราไม่ต้องใช้คุก นี้เรา
แต่ก่อนยังเป็นยกเทกันอยู่นะ
ใช่ครับ โอเค ปิดน้ำผึ้งออกมาเนี่ย
คุณนาย
นี่เก็บเดี๋ยวเรา กรอกน้ำผึ้งใส่ขวด ยกไปตั้งนู่นดีกว่าครับ
สดๆจากรังเลยครับ
ได้มาแล้วครับน้ำผึ้งสดๆจากรัง นี่
อ๋อ แต่ถ้าไล่ความชื้นออกก็คือสีมันจะใสขึ้นใช่ไหมครับอันนี้
ไม่
ไม่สีนี้เลย
สีจะใกล้ๆเคียงนะ
ครับก็สีจะใกล้เคียงหรือไม่ถ้าไล่ความชื้นโดนความร้อนแรงๆก็อาจจะ
เข้มขึ้นมาหน่อยใช่ใช่
เข้มขึ้นกว่านี้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูพร้อมกับย่างตัวอ่อนกินกันด้วยโอ้
จะช้ำขึ้น
อ๋อและราด
โห
on top
<laughs> แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่แน่ๆ
เอาคอนคืนให้เขาก่อน
<laughs> นี่ครับเอาคอนคืนครับ
แล้วสังเกตว่าน้ำผึ้งนี่พอมันแบบนานๆไปมันเริ่มดำนี่มันจะกินได้ไหมครับ
ได้ครับรสชาติเหมือนเดิม ผิดเปลี่ยนแต่สีเฉยๆไม่ได้มีผล
เปลี่ยนสีเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีผลเรื่องแบบว่ามันเสียหรืออะไรเลย
ใช่ครับ นอกจากว่าน้ำผึ้งความชื้นนะถ้าน้ำผึ้งความชื้นผ่านแล้วเก็บนานไม่มีปัญหาแต่ถ้าความชื้นไม่ผ่านเก็บนานนี่เสียแน่นอน
ใช่ครับตอนนี้เราถ่ายกระบวนการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่ นั่งที่สวนลำไยถ่าย นั่งเล่าเรื่องที่สวนลำไยดีกว่าไปเดี๋ยวเราเดินลงไปเลยครับ ครับนี่ครับเรามาให้อาหารปลาริมลำธารครับ โอ้โหดูครับดูความโหด โอ้โห ปลาเยอะมาก ไปครับเดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายทำอาหารกันตรงนี้ครับเป็นวิวน้ำตกริมลำธาร เมนูน่าจะเป็นอันแรกน่าจะเป็น หมูซีอิ๊วหมักน้ำผึ้ง หมูตุ๋นหมูสามชั้นอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราคิดเมนูอีกทีนึงแล้วก็ทำเป็นขนมปังปิ้งด้วยเดี๋ยว มีภาพให้ดูในวอล์กอีกทีนึงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเที่ยงแล้วไปครับ ครับตอนนี้เราไม่สามารถไปสวนได้แล้วฝนตกหนักทั้งวันหัวเปียกไข้ขึ้นกันหมดแล้วครับ ไปไหนไม่ได้เลยน่าจะต้องเดี๋ยวอาจจะยิงยาวกลับไปที่บ้านเลยเพราะว่าดูครับดูบรรยากาศครับ ฝนยังตกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราก็มาแวะกินระหว่างเกือบถึงตัวเมืองจันทร์แล้วเดี๋ยวกลับกันเลย ฝนตก มืดตื้อเมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปอาหารกันก็กลางสายฝนครับรับน้ำฝนกันเต็มๆครับตอนนี้ ไว้เดี๋ยวติดตามตอนหน้าครับว่าจะไปไหนต่อสำหรับคลิปนี้น่าจะเฟลหมดเลยทั้งวัดทั้งน้ำตกริมธารอะไร มันจะมีภาพเบื้องหลังให้ดูกันเล็กๆน้อยๆครับตอนทำอาหารถ่ายคลิปครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับรอคลิปหน้าครับ ครับตอนนี้เรากลับมาที่กรุงเทพกันแล้วพอดีที่นั่นมันฝนตกหนักครับเจอพายุ 2-3 วันนะ2 วันถ่าย อะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเรามาถ่ายปิ้งย่างรังผึ้งกันที่ออฟฟิศเลยครับงั้นเดี๋ยวเราพอดีกลับมา2 วันแล้วยังไม่มีเวลา เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะยังดีอยู่หรือเปล่า นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปลองปิ้ง ห่อใบตองดูครับ จะมีตัวอ่อนอยู่เนี่ย มันยังบางตัวยังสดๆอยู่เลยเนี่ย
อันนั้นไม่ได้
โอ้ยนี่เป็นผึ้งออกมาแล้วเนี่ย
คลอดแล้วครับ
คลอดออกมาแล้วงั้นเดี๋ยวเอาเนี่ยครับใบตองเราตัดมาจากบ้าน เดี๋ยวก็ตั้งแก๊สดูกันเลยครับ นี่เปิดมามันจะมีผู้รอดชีวิตอยู่อ่ะบินออกมาเป็นตัวเลย
ตอนนี้น่าจะปีเรียบร้อยแล้ว
มาครับตามไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาที่มันตัวอ่อนด้วยดีกว่าเนาะ
เอาตัวอ่อนหรือตัวเต็มวัยดีพี่
แต่ไม่รู้มันยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยประเด็น
ชื่นใจ
กินยังดีอยู่ในตัวอ่อนอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ยตัวอ่อน
นี่โชว์กล้องนี้ครับพี่โชว์กล้องนี้ครับกล้องที่พี่ถือครับ
นี่ครับเห็นไหม
ตรงนี้ครับ
อุ้ยยศ เดี๋ยววันนี้เรามีคนชิมด้วยเดี๋ยวให้เพื่อนเราชิม3 อันไปเลยนี่โอ้โห อันนี้โดนถุงทับแบนแล้ว น่าตายหมดแล้วเนาะตายยังวะ
น่าจะไม่เหลือแล้วครับพี่อยู่ในตู้เย็นขนาดนี้
อ๋อมันไม่มีอากาศนะเนาะ
หนัก
หวานเลย ไม่พอครับใบตอง2 ชั้น เดี๋ยวต้องรัดนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา ย่างกันเลยนี่เสียบไม้เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้อ้าวปิดไม่ได้ ห่างหน่อย ประมาณนี้พอเนาะ ปั๊บ เอกมาบังไฟดิมันนั่งบังไฟดิ
บังอะไรอ่ะบังไฟหรือบังกล้อง
บังไฟฮะ
เอาไอ้นั้นมาดิเอากล้องมาเอากล้องมา
โอ้ย ไม้ไหม้อะไร
แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บเดียว
เอากล้องมา กล้องมาดิ บังไว้กล้อง
ไม่เดี๋ยว
ใบตองไหม้นะครับพี่เมื่อกี้เห็นไฟติดอยู่เลย
จะสุกกี่โมงประเด็น <laughs>
บางทีถ้าเราทำ indoor ก็ดีนะพี่
เมื่อกี้คิดอยู่ว่าจะทำในออฟฟิศก็เอ๊ะมันจะไหม้เอาไหม้หรือเปล่า
ถ้าเราพี่เราจะย้ายแล้วครับ
ไม่
<laughs>
ย้ายลมมันแรงมันไฟไม่ติดนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไปหากล้องมาดิ
เออไว้เอากล่องมาที่กล่องข้างในอะ
เอาจะไปพริกโชว์ทีนะครับ หอมยังไหมพี่ได้กลิ่นใบตองนะครับ
ใบตองไหม้อย่างเดียวข้างในไม่สุก สักพักหนึ่งไฟติดตึกไหม้ตึกโอ้โห
ซึ่งที่เราย่างเขาก็มีครอบครัวอยู่นะครับพี่
โอ้โห
นี่แหละเอามาทั้งครอบครัวเลย
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยเอามาทั้งครอบครัวเลย
เอาทั้งลังเลย
เราไม่รู้มันมีญาติอยู่ที่รังอื่นหรือเปล่า
เราก็พากลูกเข้ามาน่ะ
แต่ที่พี่พากแสงขาวเข้ามา
เอาซะรู้สึกผิดเลยโอ้โห
ก็เหมือนที่พี่ไปพากแสงขาวเข้ามา
เนี่ยเริ่มไหม้แล้วครับ
ไม่หมด
อ้าวพอดีมีคนช่วยชิมมาอีกแล้ว ตั้งผึ้งมาเร็ว ย่างให้ในออฟฟิศเหรอ่ะ
เออ
<laughs> ย่างในออฟฟิศเปล่า
ให้ไฟมันลุก
รังผึ้งมีตัวอ่อนอยู่ไง เดี๋ยวฝ้ายชิมคนแรกเลย บังคับต้องบังคับชิมต้องชิมต้องชิม <laughs>
ถ้าหนีต้องขับรถออกไปข้างนอก
นะครับตอนนี้น่าจะได้แล้วครับไฟลุกปุบพับปุบพับข้างในน่าจะสุกไม่ก็จริงๆพวกนี้มันกินดิบได้เลยแต่เดี๋ยวน่าจะได้ที่แล้วแหละยังไงเดี๋ยวเราลองไปเปิดกินข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวปิดไฟก่อน หอมเหมือนอันนี้เลยเหมือนข้าวเหนียวย่าง ปิดประตูให้หน่อย อะไรนะ ไม่มีที่นั่ง กิน
ห่อหมก
หอมไหม <laughs> เหมือนหอมเหมือนข้าวเหนียวย่าง
ห่อหมก กินห่อหมก เดี๋ยวพี่อีก
โหนี่ดูนี่ โห มีแต่มันเหลือแต่ตัวอ่อน
โอ้
นะ
ใช่ น้ำผึ้งมันหายหมดเลยเหลือแต่ตัว
ไม่ใช่ไอตัวรังมันน่าจะละลาย
รังหายมันหดมันหด
มันเป็นเทียนไงจริงมันคือขี้ผึ้งมันเป็นเทียน นี่เราเหลือแต่ตัวอ่อนอ่ะ นี่ โห
เดี๋ยวเสียงเข้า
โหดูนี่ เหลือแต่ตัวอ่อนทั้งนั้นเลย
ตอนมันโดนเผามันจะเจ็บไหมพี่
โอ้โห อันนี้พองๆนะ
ระหว่างรถด่วนดักแด้เหมือนอะไร
อารมณ์เหมือนรถด่วน
รถด่วนมากกว่า
อันนี้มีความหวานของน้ำผึ้งไหม
คายไหม
นิดๆมีหวานนิด
เราต้องแจกจ่ายทุกคนในออฟฟิศให้ครบนะ
ครับ พี่เบิร์ดเดินป้อนได้เลย
หืม
พี่เบิร์ดถือถาดเดินป้อนทุกคนนั่นเลยครับ
บังคับกิน
เดี๋ยว
กูไปก่อนนะ
เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ
เฮ้ยรอด้วยดิ
แกะก่อนแกะก่อน
โอ้สวยเลยนะ จริงๆน่าทำในป่านะ
อืมโอ้โห
ผมมันหดหมดเลยอ่ะเหลือแต่ตัว
เออตัวนั้นมันละลายไงตัวรังมันอ่ะ
ร่างหายเลยแต่ตัวอ่อน
ใช่
สงสัยเราปิ้งนานเกินไปใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ยมันต้องอย่างเงี้ยจริงๆส่วนใหญ่เขาจะจี่ในกระทะกันอ่ะ
อืม
แล้วก็ผัดผัดผัดเลย แต่ได้ดีเอาน้ำผึ้งราดหน่อยนึงนะ ชิมหน่อย ไปไหนอ่ะ
น้ำผึ้งที่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยอันนี้
จริงๆไม่ข้างๆก็มีนะ
เอาปลาเหรอพี่ เออว่ะเพิ่งเห็น
เป็นแมงมุมหนามแล้ว
มาอันนี้เดี๋ยวเรามาลองเอาน้ำผึ้งสดจากรังแล้วราดไปด้วยเพิ่มความหวานครับ มันจะเละเทะบ้าง ไปครับ ได้นะหนูๆเอกมาเอกมาเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เอกมานี่มาเร็วมาเร็วเอกนอนในคำน้ำนึงเร็ว
ปอนแบบ
ปั๊บ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
มันนะมันหนอนอ่ะมันจะหนอนอ่ะ <laughs> อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะ น้องเอกมาแล้วน้องเอกมาแล้ว
เราไปหา ต้องไปหนีแรก
กำลังจะเรียกเลยพายไปที่อ่าวหายแล้วอ๋อเหมือนจะรู้ตัว
เดี๋ยวลงมาพี่แป๊บนึง
ครับ คลิปเราก็จะประมาณนี้ครับรสชาติมันจะเป็น มันนัวๆหน่อยๆครับ อร่อยอยู่สำหรับคน ชอบโปรตีน ใช้ได้ใช้ได้เมนูเป๊ะ
ลองเปรียบเทียบแบบสดดูสิ
เมนูนี้ผ่านครับ ฮะ
ลองเปรียบเทียบแบบสดดูสิ
หมายถึงน้ำผึ้งสดหรือว่าอะไรตัวสด
ตัวอ่อนสด
เอกไอ้นี้มันเอกต้องลองนี้ <coughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นรังผึ้งอย่างเดียวไอเอก นี่ดูวันมาดูวัน
อะไรของมึงอ่ะ
แต่อันนี้กินเสร็จแล้วเคี้ยวๆแล้วคายนะอ่ะ นี่สดๆจากรังนี่ครับสดๆจากรัง
นี่คืออะไร
เลยน้ำผึ้งอ่ะเก็บเอาไปทั้งอันเลย น้ำผึ้งจากรังไม่แต่ต้องคายอันนี้ออกมา
อืม
อันนี้อร่อยน้ำผึ้ง แล้วคราวนี้เละเทะไปหมดแล้ว
เละเทะไปหมด
นะ
น้องไม่ดีเลย
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
เอ๊ะปกติเห็นกินหมูกระทะอยู่
จำได้เหมือนคุณว่ากินไก่บ่อยความเป็นประจำ
วันนี้กินมัง
ไปครับวันนี้เราบอกแค่นี้ครับเจอใหม่คลิปหน้าครับ